อยากลบภาพพื้นหลังโคตรง่ายทำยังไง มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทุกคนไปที่ Google Chrome ค่ะ ตัวนี้นะ กดเข้าไปค่ะ แล้วตรงส่วนของการค้นหาหรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะคะ ให้ใส่นะคะ เว็บไซต์ของ remove dot bg นะคะ แล้วก็ค้นหาเว็บไซต์นี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บเพจนะคะของ remove dot bg นะคะ เป็นหน้าเพจหลักของเขานะคะ ให้ทุกคนนะคะทำการไปอัปโหลดรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพที่เราต้องการจะลบ background พื้นหลังออกทั้งหมดเลยนะคะ แบบเนียนบอกได้เลยว่าเว็บไซต์เนี่ยทำได้แบบเนียนเป๊ะเวอร์มากๆเลยนะคะอ่ะเราไปกันที่ Upload Image นะคะ ตรงนี้เลย กดจิ้มเข้าไปค่ะ แล้วจะขึ้นตัวคำสั่งนะคะ pop up ขึ้นมาให้เราเลือกรูปภาพนะคะ เราไปที่คลังรูปภาพนะคะ ไปที่คลังรูปภาพ เราก็ไปทำการเลือกค่ะว่าเราต้องการที่จะเลือกรูปไหนเป็นรูปที่เราต้องการลบพื้นหลังออกไปนะคะนะสมมติครูนางใช้รูปนี้ละกันนะคะ เลือกเสร็จนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นก็รอครู่เดียวนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะ เขาก็จะทำการอัปโหลดนะคะ รูปภาพพร้อมกับ remove background ให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเป๊ะขนาดไหนแล้วเนียนมากเลยนะนะคะ ลองขยายดูนะคะว่าเนี่ยค่ะ เป็นรูปที่เขาทำการลบ background ให้เรานะคะ แบบขอบอะไรเขาจะเก็บให้เราแบบได้เนียนมากเลยนะคะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ ในการลบรูปภาพนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แอปพลิเคชัน หรือเราไม่ต้องแบบไปนั่งลบให้มันเหนื่อยอ่ะ มันยากบางคนแบบนั่งแบบลากลบขอบเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเนาะนะคะ หลังจากนั้นก็เพียงแค่กดปุ่มดาวน์โหลด หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราใช้วิธีการในการจิ้มที่รูปภาพค่ะ เป็นรูปภาพที่ทำการลบ background ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เรากดค้างไว้นะคะ จะมีคำว่าบันทึก เรากดไปที่คำว่าบันทึกภาพค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ภาพที่เราบันทึกไปเนี่ย จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ในโทรศัพท์ของเราหรือ iPad ของเรานะคะ แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันง่ายมากๆนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ แม้แต่ใช้เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้น ก็สามารถทำได้แล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ